ลีฟ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เซตอุปกรณ์ ตกสปิว
ทำยังไง
ทำอะไรไง
เซตอุปกรณ์ยังไง
อ๋อเซตยังไง
อืมเซตยังไง
ก็ประกอบอ๋อให้ให้กูแนะนำอ่ะนะ
อืมใช่ใช่
ให้กูแนะนำ ตัวนะ
ส่วนตัว
ประกอบเบ็ดให้ได้แบบนี้ก่อนอันนี้มันเป็นตัวใส่ทุ่นเห็นปะเป็นตัวใส่ทุ่น
อือฮึ
เออแล้วก็ลาย stopper เนี่ย stopper ประกอบชุดแบบนี้ได้เสร็จก็ลูกหมุนอะลูกหมุนแกนยาวลูกหมุนสำหรับพันตะกั่วฟิวอะเอองงปะไม่งงนะ
ไม่งง
มึงก็เอามาใส่ ผูกวิธีการผูกไม่ต้องบอกนะน่าจะผูกเป็นเป็นนะนะคนไหนที่เกิดที่เกิดว่าเซต เป็นแล้วก็ก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูก็ได้อันนี้สำหรับมือใหม่อ่ะคนที่ไม่เป็นเดี๋ยวจะมาแนะนำ แบบคร่าวๆสักนิดนึง มือจะสั่นหน่อยนะแบบว่าอยากได้แบบนี้ได้แบบนี้เสร็จแล้วให้บ้านเนี่ยลูกหมุนเนี่ยลูกหมุนยาวก็ใส่ทุ่นเลือกเลยอันโปรดอันที่ชอบอ่ะผมก็จะประมาณนี้สิบสามข้อสี่
อ๋อ ซื้อได้ที่ไหนมั่งนะทุ่น
ร้านอุปกรณ์ตกปลาใน Shopee ในอะไรก็
เรียกทุ่นตกเลย
ก็ทุ่นตกปลาทุ่นยิงหลิว
อ๋อโอเค
เรียกทุ่นอะไร
ไม่รู้
เนี่ยได้แบบนี้เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ งงปะเห็นปะ
เห็น
ในกล้องเห็นปะ
เห็น
เออได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เอาตะกั่วฟิวขึ้นมาแล้วก็พันพันให้เต็มเลยนะพันให้หนักไว้ก่อนนะพันเข้าไป พันแม่งเข้าไป พันให้ดีพันให้เนียนพันให้สวยพันเข้าไปผมจะพันไปก่อนเลยสองรอบพันไปประมาณนี้ตัด นี่ พันได้ประมาณนี้ปล่อยปล่อยหางอย่างนี้ก่อนนะแล้วเราก็จะมาเซตทุ่นกันทีนี้เราจะมาเซตทุ่นก่อนวิธีที่ตกวันนี้ผมจะตกเป็นไม้ตายเบาไม้ตายเบาก็คือตะกั่วจะแตะพื้นเหยื่อก็จะนอนที่พื้นงงปะ
คืออะไร อ๋อ
เหยื่อจะแตะพื้นอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวจะให้ดู มองเห็นทุ่นปะ เห็นทุ่นปะ มองมองมองเห็นปะ มองเห็นปะ
อืม เห็น
ทุ่นมันจะจมเห็นปะทุ่นมันจมหายไปเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่แบบว่าทุ่นจมให้เราตัดตะกั่วฟิวออกทีละนิดนะ
เซตเอาทีละทีละนิด
ใช่ตัดตะกั่วฟิวออกทีละนิดผมจะยังไม่ต่อตัวเบ็ดนะยังไม่ต่อจะจะจะเซ็ตทุ่น จะใส่แค่ลูกหมุนอย่างนี้ก่อน ตัดออกไปทีละนิดอันนี้มันจมเร็วผมกะเอาเลยว่ามันต้อง ตัดประมาณไหน เนี่ยได้ละ ได้ได้ละ มองไม่เห็น อันนี้มันเกือบได้ละเกือบปิ่มเราจะตัดออกนิดนึง ตัดออกนิดนึง ได้ละ จะรู้ได้
กลัวคนไม่เห็นเอาให้มันประมาณไหนของระดับน้ำ
เออจะรู้ได้ยังไงว่าว่าเราเซตทุ่นได้แล้ว ใช่ปะ
อืม
เนี่ย ปลายทุ่นของเราอ่ะ มันจะปิ่มน้ำขึ้นมา
อ๋อ
เออ มันจะปิ่ม ปิ่มน้ำอยู่ประมาณนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าปิ่มแล้วก็แปลว่ามันใช้ได้ เออ ใช้ได้เสร็จแล้วก็มาประกอบตัวเบ็ด ตัวเบ็ดที่ใช้ตอนนี้นะผมจะเล่นเป็นเบอร์ห้าก่อน เออ ตะเบ็ดเบอร์ห้าของอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ผูกเบ็ดก็ผูกปกติเลย แล้วแต่คนจะผูกแบบไหน แต่ผมจะผูกแบบนี้นะ ให้ตะเบ็ดงอ เวลาวัดปลาแล้วมันจะติดง่ายนะ นี่ เวลาเราผูกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ตัดแต่งให้สวย นี่ นี่ เวลาวิธีผูกแบบนี้ใช่ป่ะ ตะเบ็ดมันจะงอขึ้นอย่างนี้ มันจะไม่แอ่นลงอย่างนี้ ถ้าแอ่นลงนี้เวลาวัดปลาแล้วมันจะไม่ค่อยติด แต่ต้องผูกให้ตะเบ็ดแอ่นเข้ามาอย่างนี้เนี่ย
กี่องศา
มันจะอยู่ทรงนี้ กี่องศาก็ได้ให้มันเป็น ให้มันหันอยู่เข้ามาอยู่ประมาณเนี้ย เวลาที่มันคล้องมันจะล็อกพอดีแล้วก็ผูกเข้ากับอันนี้
อือฮึ
ชิ่งผมจะใช้ไม่ยาวมาก ชิ่งผมจะใช้อยู่ประมาณนี้ ไม่ค่อยยาว ที่ผมใช้ก็จะอยู่ยาวอยู่ประมาณนี้ ประมาณสามนิ้ว ไม่ยาวมาก อยู่ประมาณนี้ ประมาณสามนิ้ว แล้วคราวนี้เราก็มาตั้งทุ่น ตั้งตรงไหน ถ้าเกิดว่าเราตั้งตรงไหนต้องตกตรงนั้นนะ เพราะว่าระดับน้ำแต่ละที่มันจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าเราตั้งทุ่นได้แล้วใช่ป่ะ แล้วแต่เราจะเล่น แต่ผมจะเล่นให้เหลือแค่หนึ่งข้อสีนะครับ หรือว่าสองข้อสี แค่แค่สองข้อนี้ประมาณ เวลาปลากินเราจะไม่สับสนนะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งอยู่ประมาณเนี้ย
ตะขาบต้อง
ลมพัดหรืออะไรมันจะค่อยๆลง เราจะตาเราจะลาย ผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้ แค่หนึ่งกับสองข้อสีนี้ เออ เวลาปลากินเราจะไม่ตาลายไง วัดได้เลย หายหรือถอน ทุ่นตอกหรือว่าทุ่นถอน เราก็วัดได้เลย ก็ประมาณนี้การเซตทุ่น <coughs> หลังจากที่เราเซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเกี่ยวเหยื่อ ตั้งทุ่นเรียบร้อย เกี่ยวเหยื่อ วิธีวิธีการเกี่ยวเหยื่อของผม ผมก็จะเป็นจับจีบบีบตูดนะครับ แปะเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็บีบ แล้วก็ทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง นี่ทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง นี่ แต่ถ้าเกิดว่านะนะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีชิ้นเกี่ยวนะครับ ให้เกี่ยวชิ้นเกี่ยวลงไปตรงกลางเหยื่อด้วย
ยังไงวะ
ชิ้นเกี่ยวผมก็เนี่ยจะไซส์ประมาณนี้เล็กนิดเดียวนะครับ เนี่ยเกี่ยวเข้าไปแปะ
ชิ้นเกี่ยวคืออะไร
ก็เป็นเหมือนตัวเกี่ยวเนี่ย แปะ แปะเข้าไป เล็กๆไม่ต้องใหญ่ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้ เห็นปะ
อืม
เกี่ยวเข้าไปแบบนี้ ลองดูใกล้ๆ นี่ วางไว้งี้ นี่ บีบตูดเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ทับไปงี้ นี่ นี่ เวลาเหยื่อลงน้ำขอบๆพวกเนี้ยมันจะแตกเว้ย เออ เวลาลงน้ำไปเหยื่อพวกนี้มันจะแตก เกี่ยวคางไอ้เหี้ย เกี่ยวคาง ปล่อยเลยตอนนี้เลย เออ
อืม เล็กเหรอ
ก็เลยไปละ
เออ เออ ปล่อยไปเถอะ
อุ้ย โหโดนแล้วครับ โดนยักษ์แล้วครับ อืม
อือหือ
เลือดแล้วครับ
วิ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ากูอึดไง
อือหือ
ก็ประมาณนี้
โอ๊ย
พอ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม แนะนำวิธีให้ประมาณนี้วิธีการเซตอุปกรณ์การตั้งทุ่น แล้วก็ ปลากินแต่ว่าจังหวะที่เราจะวัดปลา ไม่มีใครสอนได้นะเพราะว่าเราต้องออกตกบ่อยๆนะครับแล้วเราก็ไปหาจังหวะเอา
เขาเรียกว่าเซนส์
ประมาณนี้ พอแล้วมึง
<laughs> ยัง
มึงอะยัง
<laughs>